สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อลาวันค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเพิร์ทค่ะ
ทำไมถึงอยากเข้าสาขานี้คะ
เพราะว่าคิดว่ามันมีความตรงต่อความต้องการในเป้าหมายของอนาคตค่ะ
น้องเรียนสาขาอะไรคะ
นวัตกรรมอัจฉริยะค่ะ
อ๋อนวัตกรรมเรียนเหมือนนี่เลย อันนี้ปี 3นะคะ
อ๋อ
ทำไมคุณแม่ถึงอยากให้เข้าที่มอนี้คะ
คือมอนเรศวรนะคะจริงๆแล้วเป็นศิษย์เก่าค่ะจบปริญญาโทที่นี่นะคะแล้วก็อยู่ใกล้บ้านด้วยค่ะคือเป็นภูมิลำเนาอยู่จังหวัดตากอะค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับชื่อพีมครับ
เรียนอยู่สาขาอะไรคะ
อยู่ไฟฟ้าครับ
เป็น staff วันนี้การจัดการงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคราบรื่นดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรจะมาจากสาขาไหนบ้างคะ
ชื่อเฟรมมาจากสาขาวิศวกรรมอุตสาหการค่ะ
ชื่อบิ๊กมาจากสาขาวิศวกรรมอุตสาหการครับ
การจัดงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ก็ราบรื่นดีค่ะ เรียบร้อยแล้วก็คึกคื้นค่ะ
ใช่ครับ มีทั้งนิสิตและผู้ปกครองมาเยอะดีครับ
ผลตอบรับวันนี้เป็นยังไงคะ ดีไหมคะ
ดีเลยครับ ดีมากครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ